พอแต่เปิดผ้าม่านกั้งผ้าม่านกั้งพยาบาลสาย55มวนตึ๊ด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  สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณพันธุเตลิน ชื่อเล่นชื่อน้องปัญญา อายุ 6 ขวบครับ เรียนอยู่โรงเรียนเทศบาล1บุรีราษฎร์ดารุณวิทยา เรียนอยู่ที่ชั้นอนุบาล2/2ครับ แล้วมื้อนี้ขี่มาเว้าเรื่องพยาบาลครับ เพราะว่าเป็นยังรู้จักพยาบาลดีครับ เพราะว่ายายปัญญาเป็นพยาบาลแล้วแม่ปัญญาก็ยังมาเป็นพยาบาลอีกแต่บ่เป็นโรคติดต่อเลยครับ แล้วมีไผณที่นี่เป็นพยาบาลบ้างวะครับ
เป็นครับหมดเลยครับ
แล้วเป็นพยาบาลนี่มันเหนื่อยบ่ครับ
เหนื่อยครับ
ปัญญาเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับ พยาบาลทั้งหลาย อาชีพพยาบาลนี่ เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับ เป็นอาชีพที่ เสียสละ
ครับ
และเป็นอาชีพที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันสุดยอดเลยครับพยาบาลทั้งหลายเนี่ยแล้วที่ปัญญามาณที่นี่ กะเพราะปัญญาคิดมาให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ ปัญญาขอแบ่งประเภท แบ่งสายพยาบาลเป็นสี่สายครับ สายที่หนึ่งสายธรรมดาครับ เป็นสายที่มาสายเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อมาสาย พี่จ่อยหรือเปล่า
ใจมากไม่ใช่พี่จ่อยแน่นอน
ล่อเล่นครับ
อาจารย์
เป็นพยาบาลที่เหมือนกับทุกๆคนเลยล่ะครับ
ครับ
เป็นพยาบาลที่ยิ้มแย้มแจ่มใสใจดี
เอ๊ะ
แล้วก็เป็นพยาบาลภาพรวมนี่แหละครับ แล้วเป็นพยาบาลในฝันนี่แหละครับ
ครับ
พยาบาลสายที่สองครับ เป็นพยาบาลสายห้าครับ เป็นพยาบาลที่มักม่วนมักโกมูมักว่าพวกครับ
เออสายฮาสายฮา
สงสัยจะเป็นเราอันนี้
ครับ
แต่บ่แม่นเป็นบ้าเลยครับ
เออ
เป็นพยาบาลที่มักขึ้นเวทีมักฮ้องเพลง อันนี้คือยกตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ
ครับ
แล้วพ่อแต่เปิดผ้าม่านกั้ง แล้วพ่อแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้ง พยาบาลสาย55 มวน
อ๋อ
คนหนุ่มคนสาวก็เชิญชวน ออกมามวนหน้าเวทีตึ๊ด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  ประมาณนี้แหละครับ พยาบาลสายที่สามครับ เป็นพยาบาลสายโหดครับ เป็นพยาบาลสายโหดแต่อยู่ในโหมดนาเซเว
โอ้ แปลด้วยค่ะแปลว่าอะไรคะหนาเซเวเนี่ย
อันนี้
นาเซเวเป็นแบบนี้ครับ
ว้า
แต่ว่าการทำงานนี่สุดยอดครับ
เออ
เขาอาจจะทำหน้าแบบนั้นอยู่แล้วก็ได้ อาจจะเป็นปกติกับของเขาอยู่ก็ได้ ประเภทที่สี่ครับ เป็นประเภทกินครับ เป็นประเภทที่มีอันจะกินครับ
อ๋อ
เป็นพยาบาลที่กินตลอดเวลาครับ แม่ไม่น่าก็เป็นนะครับ
ญาติลูกกินเบิด
บอหรอกครับบอยากครับ
อาจารย์
ก็กินของไผ่ของมันนี่แหละครับ แม่ก็ไม่ยากขึ้นแม่ก็กินครับทุกหมื่นเลยเลยครับ กินตลอดครับ
เออแห้งขึ้นแห้งอ้วน
แห้งขึ้นแห้งอ้วนครับ แล้วเป็นพยาบาลขาขึงครับ
โอ้
ที่ว่าคืนนี้ว่าเป็นเงินเดือนนะครับ น้ำหนักขึ้นครับ ปัญญาขี่ เอ็ดให้เบิ่งนะครับ
ครับ
ฉันเหนื่อยฉันทำงานหลาย ฉันต้องกิน จบแค่นี้แหละครับ แต่ว่าพยาบาลปัญญาขอเป็นกำลังใจให้พยาบาลที่เสียสละทุกๆท่านนะครับ
ตก
ยาของเรานะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ